Audio Jungle.
อยากเรียนเชิญ อาจารย์ชวนดีท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือ มีพี่น้องเราชาวไฮจะมีอะไรถามท่านอาจารย์ชวนดีไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
วัฒนาหลงกุอุดรธานีครับอยากเรียนถาม
ค่ะเชิญค่ะ
ครับพวกเราแล้วก็ท่านอาจารย์ชวนดีด้วย เมื่อวานนี้เพื่อนมาที่บ้านมาปรึกษาเรื่อง สุขภาพ นะครับผมก็เลยบอกว่า ยังตอบไม่ได้แต่วันนี้จะให้เขาเข้าฟังเขาบอกว่าเขาหมอนัดเขา สุขภาพที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้หลักๆก็ เป็นเรื่องของกระดูกทับเส้นนะครับ เขาถามว่าจะให้เขาทานอะไร ขอเรียนถามแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ คือกรณีกระดูกทับเส้นเนี่ยนะครับจะผ่าตัดนะครับ เคสพวกนี้ส่วนมากจะผ่าตัดคือไปจัด chiropractic หรือจัดโครงสร้างกระดูกนะครับ แล้วส่วนมากเนี่ย คนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยกระดูกทับเส้นไปผ่าตัดเลย ไม่ต้องครับไปดึงนะครับจัด chiropractic นะครับหรือจัดโครงสร้าง แล้วก็จะหายนะครับไม่เกิน15วันถึง1เดือนเนี่ยจะดีทั้งหมดเลย นะครับก็ทานนะครับอมฤตนะครับเจ้านางเจ้านายก็จะช่วยด้วยนะครับเกี่ยวกับการอักเสบของกล้ามเนื้อ นะครับและเส้นต่างๆนะครับอันนี้จะง่ายมากไม่ต้องไปลงทุนเยอะเลยนะครับบอกวิธีการง่ายๆเลยนะครับ คือบางท่านเนี่ยอาจจะไป ผ่าตัดผมแนะนำนะครับ อันนี้สำคัญมากขอบคุณครับมีอะไรเชิญครับ
ค่ะคุณหมอคะคนไหนที่เป็น
ค่ะ
โรคหมอนรองกระดูกแล้วก็ได้ผ่าตัดแล้วเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยสมควรที่จะกินเอนไซม์ไหมคะ
สมควรครับอันนี้สมควรนะครับเพราะว่ามันจะปวดนะครับเพราะบางท่านเนี่ยผมถึงบอกว่าสงสารมากเลยเพราะบางท่านไม่รู้จริงๆนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับเพราะ หมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับส่วนมากจะไปผ่าตัดพอผ่าตัดปุ๊บเรียบร้อยครับนั่งรถเข็นเลย ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับพออายุมากๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากนะไปดึงนะครับไปดึงเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนชำนาญการนะครับ ที่เขาเรียกว่าดึงผมก็ดึงนะฮะไม่ใช่ผมไม่ดึงผมก็ดึงตลอดนะครับเพราะว่ายกของหนักบ้างอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเราก็แค่ มัสซาจก่อนนะครับก็คือนวดนะครับคลายเส้นก่อนแล้วก็ไปดึงกระดูก นะครับแล้วกินเอนไซม์
คุณหมอคะ เวลาทานเอนไซม์สม่ำเสมอแล้วก็ใช้เครื่องด้วยโอกาสที่เขาจะกลับมาเดินด้วยตัวเอง จะได้ไหมคะ
ฟื้นตัวได้ไวครับถ้าเป็นสปาเท้าเนี่ยผมแนะนำว่าดีมากเลยนะครับถ้ากินเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของบรรจุนะครับไฟฟ้าไอออน ที่ไวมากระบบประสาทเซลล์ต่างๆของร่างกายบวกกันผสมผสานกันไปโดยธรรมชาติบำบัดเลยอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ บอกว่าดีมากนะครับผมแต่ค่อยๆฟื้นตัวค่อยๆฟื้นตัวนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบเขาก็ฟื้นตัวไปไหนก็ใช้ตัวช่วยคือใช้ walker แล้วก็ ก็เห็นมันมีเอนไซม์แล้วก็มีสปาเท้าแล้วเราจะแนะนำเขาใช้นี่ก็เขาก็มาฟังคุณหมออยู่นะคะก็จะแนะนำให้เขาซื้อสปาเท้าแล้วก็เอนไซม์กินทั้งสามตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม mix กันเลยครับทั้งอมฤตเจ้านางเจ้านายนะ mix รวมกันก่อนจากน้อยไปมากนะครับ เช้าและตอนเย็นนะครับจากน้อยไปมากท้องว่างเท่านั้นนะครับแล้วก็สปาเท้าสักครึ่งชั่วโมงนะครับพวกนี้ไอออนมันจะดีมากพลังงานไฟฟ้าเขาเรียกว่ามันมีทั้งลบและบวกเนาะบางคนผู้ป่วยบางท่านเนี่ยแต่ของเรามันจะเป็นลบนะครับไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าสปาเท้าเนี่ยมันจะเป็นคลื่นพลังงานอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ไวมากระบบเซลล์จะฟื้นตัวได้ไว นะครับดีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะคุณหมอคะคือคนที่ผ่าตัดเนี่ยระบบขับถ่ายมันจะไม่ค่อยดีแต่เขาก็กินดีท็อกของไฮนี่แหละถ้าไม่กินก็ไม่ถ่ายแบบเนี้ยเรากินสม่ำเสมอนี่มันจะ
ครับ
ลำไส้จะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ไหมคะ
นะคะเดี๋ยวตอบให้นะจะมีโทรปิกรีนมาแล้ว
นะฮะ ได้อาจารย์ตอบแล้ว
ตัดปัญหานะคุณหมอนะแป๊บเดียวคุณหมอชวนดีเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ
ครับครับ
โทรปิกรีนของเราที่จะมานี่กินยาวได้เลยมันเป็นผักนะคะนี่แก้ไขปัญหาให้แล้วนะคะเชิญคุณหมอต่อเลยค่ะ
หมอสวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับผม
คุณหมอสวัสดีครับคือผมเป็น สโตรกครั้งที่สองก็เส้นเลือดตีบครับสมองตีบตอนนี้ผมยังมีอาการชาที่ขวาครับ
ครับ
มีที่ก้านคอเนี่ยเหมือนกับเลือดมันไม่ไหลเหมือนกับเป็นระบบเลือดของผมเนี่ยผม
ครับ
ทานเอนไซม์ได้ไหมครับ
ครับ
มือชาหมดเลยตอนนี้
ได้ครับดีมากเลยครับผมใช่ใช่
ครับ
ก็ไปเขาเรียกว่าไปมัสซาจนิดนึงไปนวดนะครับอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะติดตรงไหล่ตรงบ่าหรือเปล่าไหล่บ่าต้นคอใช่ไหมครับ
ครับติดหมดเลยครับทั้งคอทั้งไหล่ทั้งคอเดินหมดครับเหมือนกับมีอะไรมาก้านคอผมอยู่เนี่ยค้ำมือค้ำเท้าผมทั้งหมด
อืม มันจะเป็นพังผืด
ผม
ใช่มันจะเป็นพังผืดอาจจะมีหินปูนเกาะด้วยตรงนี้สำคัญไม่ต้องผ่าตัดนะครับอย่างที่ผมบอกแต่แรกแหละมัสซาจด้วยแล้วคือการนวด
ครับครับครับ ครับ ครับ
chiropractic ก็คือการจัดโครงสร้างนิดนึง คือมีอยู่เท่านี้มนุษย์มันไม่ได้มีมากมายเลยครับแต่เราหลงประเด็นไปเฉยมันง่ายมากๆเลยผมถึงเตือนตลอดเลยว่ามีอะไรปรึกษาได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเก่งนะครับแต่ว่าผมมองดูแล้ว คือโครงสร้างมนุษย์เนี่ย การวิพากษ์มันง่ายนะครับ เพราะว่าได้เอนไซม์พลังงานเข้าไปก็ไปจัดโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อของเรามันจะคลายพอคลายปุ๊บ ตัวเอนไซม์ของเราเนี่ยมันจะช่วยประสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พังผืดที่มันเกาะอยู่ตามไหล่ใช่ไหมส่วนมากมันจะไหล่คนมีอายุเนี่ยบางคนนี่งอแขนไม่ได้เลยนะถ้าใส่เสื้อก็ไม่ได้นะครับใส่เสื้อก็ไม่ได้พอไปจัดปั๊บใช่ไหมฮะจัดโครงสร้างปั๊บโอ้โหดีมากให้ทานเอนไซม์ไปอุลฟื้นเลยครับไม่เกิน15วัน นะครับเหมือนคน
ขอบคุณครับผม
ที่ว่า ครับผมเชิญครับ
คุณหมอคะ
ครับ
คุณหมอคะ หนูอยากถามเขาพอดีพี่สาวหนูอะก็คือเขาอายุประมาณ82ค่ะแล้วเขาปวดเข่ามาตลอดอะคุณหมอเอนไซม์กับวะน้ำวาลินี่ได้ไหมคะ
ครับผม
ปวดเข่ามาก
ได้ครับได้ ของเราเนี่ยบริษัทเรามีกลุ่มน้ำมันไหมฮะกลุ่มน้ำมันด้วยไหมมีไหมไฮมีน้ำมันเนาะ
ก็
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามีน้ำมันหรือเปล่าน้ำมัน softgel อะไรก็ได้ครับที่เป็นน้ำมันกลุ่มน้ำมันที่ ให้ทานด้วยกันมันจะไวมากเลยนะครับ อันนี้น้ำอีกตัวหนึ่งก็เป็น extra virgin นะคนปวดเข่ามากๆนะครับ extra virgin คือน้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์นิดนึงให้ทาน
คุณหมอกับน้ำมัน
พร้อมอาหารตอนเช้า
งาที่สูนทานควบคู่ได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับที่เป็นน้ำมันงาก็ได้ครับน้ำมันงาก็ได้แต่ว่าทานปริมาณเยอะนิดนึงนะครับเพราะคนมีอายุเนี่ยมันต้องการสารอาหารนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับผมเชิญครับ
ดีค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ ดวงกมลคำตาค่ะ
ครับผมเชิญครับ
ขออนุญาตถามหมอชวนดีค่ะ คือว่าดวงกมลเนี่ย
ครับอาจารย์
ทานตัว อมฤตวาลาแล้วก็เจ้านายเจ้านางนะคะ2-3 วันแรกเนี่ยมันอาการมันหนักมากนะคะ วันแรกคือหนักหัว
ครับ
หนักหัว แต่ทีนี้พอวันที่สองก็เบาเบาลง ทีนี้พอวันที่สามคือวันเนี้ยค่ะ ตอนเนี้ยไม่มีแล้วอาการแต่นะคะ เมื่อวานเนี้ยค่ะ คือวันที่สองคือดวงกมลจะเป็นโรคกระเพาะ หนักมากนะคะก่อนหนักกระเพาะรุนแรงนะคะนอกจนเข้าโรงพยาบาลนานหลายสิบปีแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้
ครับ
2 วันแรกที่ทานมันแสบท้องเหมือนเรากินพริกแบบเยอะๆนะคะ อย่างนั้นน่ะ แล้วมันทรมานมากมันเกี่ยวกันด้วยไหมคะ
ครับ
กับ อมฤตวาลากับเจ้านายเจ้านางเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะขอถามแค่นี้ค่ะ
เกี่ยวครับเกี่ยว เกี่ยวครับ เกี่ยวหมดเลยครับผมเพราะว่าในกระเพาะเรามันเป็นการระคายเคืองเนาะอาจจะไม่ใช่กระเพาะทะลุนะบางคนก็จะว่าเป็นโรคกระเพาะจริงๆมันระคายเคืองเราไปกินพวกเคมีมากนะครับมันอาจจะอักเสบ นะครับทีเนี้ยพอเราทานปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับมันจะขัดเลยมันจะไปกรองสมานเขาเรียกว่าสมานเซลล์ทั้งหมดนะครับมันเป็นอักเสบไงเพราะกระเพาะส่วนมากคนมีอายุตั้งแต่5 60 70 80เข้าไปเนี่ย ปัญหาคือการดูดซึมที่ยากที่สุด นะครับคุณจะทำยังไงก็ได้นี่ท้องอืดเห็นไหมครับคนป่วยส่วนมากจะตายเพราะอะไรตายเพราะลม เห็นไหมครับลมในส่วนมากสังเกตดูได้เลยครับจะเป็นลมมาก่อนเลยนะครับทีเนี้ย ของเราเนี่ยอมฤตนะครับ แล้วก็เจ้านางเจ้านายจะไปช่วยเรื่องของการสมานไปการฟื้นฟูระบบเซลล์นะครับในกระเพาะทั้งหมดแต่ต้องใช้เวลาอาจจะ3วัน7วัน15วันนะครับจะดีขึ้นดีขึ้นเหมือนที่เราปวดหัวนั่นแหละเพราะว่าตรงนี้เส้นประสาทของเราหรือเส้นเลือดฝอยแล้วอาจจะมีสโตรกหรือเลือดของเราหรือไขมันของเรานะครับตอนนี้มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นไม่เป็นละมันจะเป็นทีละจุดเป็นทีละจุดจากจุดเล็กไปหาจุดใหญ่มันจะสแกนได้เลยนะครับมันสแกนในตัวเรานะครับจากจุดเล็กๆไปหาจุดใหญ่ทั้งหมดจะสแกนทั้งหมดในร่างกายเรา นะครับขอบคุณครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะหนูสาครค่ะ
ครับผม
อยากจะถามอาจารย์ว่าตอนนี้ก็เป็นกรดไหลย้อนค่ะแต่ว่าก็ทานนมทานสเปรย์ก็ดีขึ้นมาค่ะแต่ตอนเช้าๆมันจะแสบแสบท้องอะค่ะอาจารย์ ตอนนี้สั่งอมฤตปลาไปแล้วค่ะเมื่อคืนนี้แต่คงจะได้อีก2
ครับผม
วันนะคะอาจารย์จะทานแบบไหนดีคะ
ก็จากน้อยไปมากครับก่อน
มันแสบท้องค่ะอาจารย์ค่ะ มันแสบถึงเราไม่ได้ยังไม่ได้ทานอะไรมันจะแสบแสบลำไส้ค่ะแสบในท้องอ่ะ
ครับ ใช่ใช่มันจะระคายเคืองครับระคายเคืองนะครับและผมไม่แนะนำให้ไปทาน เคมีหรือกรณีเนาะเพราะมันจะไปเคลือบมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ คือให้ทานเอนไซม์นะครับให้ทานเอนไซม์มันจะไปฟื้นบูรณาการเรื่องของการอักเสบระคายเคืองกระเพาะมันจะสมานนะครับเพราะว่าส่วนมากกรดไหลย้อนเนี่ยปัญหาคือหนึ่ง จากการทานข้าวหรือกินข้าวก่อนนอนแล้วไปอาบน้ำส่วนมากจะเป็นกันเยอะมากตอนนี้ครับผมแนะนำเลยว่าให้คุณอาบน้ำก่อน นะครับอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวแล้วหรือทานอาหารแล้วส่วนมากเนี่ยสังคมเรามาทุกวันเนี่ยเนาะ ต้องกินข้าวพอเสร็จก็บ้านแล้วอาบน้ำนี่แหละคือปัญหาที่เจ็บป่วยให้เขาอาบน้ำ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ถูกต้องค่ะหนูจะประจำเลยค่ะทานข้าวแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็นอนค่ะอาจารย์
ใช่ที่แรกคือกรดมันจะเป็นไหลย้อนก็คือเรื่องของระบบอาหารแต่ถ้าเราทานไปค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะมันจะแสบเหมือนอาจารย์คนแรกที่พูดนั่นแหละมันจะแสบเหมือนไฟเลยไม่ต้องตกใจระบบเซลล์ค่อยๆดีมันปรับก่อนมันปรับสมดุลก่อนแล้วก็ทานน้ำคุณเยอะๆทานน้ำเรื่อยๆนะครับน้ำเป็นหัวใจหลักสักลิตร2ลิตรนะครับถ้าทานน้ำได้ลิตร2ลิตรต่อวันหรือ3ลิตรต่อวันถือว่าดีมากค่อยๆทานไป นะครับระบบทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันจะ reset ร่างกายทั้งหมดเลย นะครับผมครับผม
อาจารย์ขออนุญาตเติมนิดนึง ช่วยอธิบาย คำว่าจากน้อยไปหามาก น้อยสุดก็พอจะได้ครับน้อยสุดเท่าไหร่ แต่ให้ท่านอาจารย์อธิบายว่าน้อยทานเท่าไหร่มากสุดที่พอดีต่อร่างกายนะครับมัน ประมาณเท่าไหร่ครับต่อวันครับขอบคุณครับ
ครับผม กรณีการทานหรือบริโภคเนาะอมฤตเจ้านางเจ้านายเนี่ยครับอาจจะ5ซีซีไปก่อนนะครับอย่างละนะครับอย่างละ5ซีซี อมฤต5ซีซี เจ้านาง5ซีซีเจ้านาย5ซีซีแล้วก็มารวม mix กันแต่อาจจะเป็น15ซีซีนะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ตามแต่เคสนะครับดูอาการเคสของผู้เขาเรียกว่า ความเสื่อมของร่างกายแต่ละท่านเราไม่สามารถรู้ได้ก็อาจจะ2 ซีซี 3 ซีซีไปก่อนอย่างละนะฮะแล้วก็ก่อนอาหารเท่านั้นเน้นก่อนอาหารเท่านั้นนะครับก่อนอาหารคือยิ่งหิวยิ่งดีตัวเนี้ยเพราะเรามันซอฟเข้าได้ไวมันจะไปดึงนะครับสารอาหารที่มันตกค้างอยู่มารีไซเคิลใหม่ นะครับมันเป็นอาหารของเซลล์ต่อไปนะครับให้ทานน้ำเน้นน้ำเป็นหลักน้ำอุ่นนะครับอย่าทานน้ำเย็นนะครับ ทานน้ำเยอะๆเลยเพราะน้ำเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆแล้วก็ระบบเลือดด้วยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราผสมไว้เลยนะคะ
ก็โอเค
แล้วก็ค่อยมาเฉลี่ยเป็น2 ซีซี 3 ซีซีที่ค่อยเพิ่มอย่างนี้จะง่ายกว่าไหมคะ
ได้ครับได้ครับจากน้อยไปมากนะครับต่อพอเราปรับสมดุลแล้วปรับสภาพของร่างกายเสร็จจะอาจจะเป็น1แก้วก็ได้แก้วเป๊กเห็นไหม30 ml ให้1เป๊กนั้นเท่านั้นนะฮะอาจจะรวมมิกกันให้มันได้1แก้วแก้วเล็ก30 ml อะครับเห็นไหมฮะเพราะเราได้แก้วกันไปนะให้มันแค่นั้นต่อวันพอละ นะครับต่อวัน นะครับไม่ต้องมากเพราะร่างกายเรา อาหารเซลล์เนี่ยมันต้องการนิดเดียวนะครับเพราะเราเน้นท้องว่างอยู่แล้วส่วนที่เหลือมันจะ ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมถึงบอกผมเสียดายมากถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยนะครับหยดหนึ่งผมยังเสียดายเลยเพราะการจะคิดค้นกระบวนการพวกนี้มันยากมากๆเลยครับผม
ค่ะขออนุญาต
เมื่อวานนี้ ผมผสมไว้
ครับ
เจ้านาง กับอมฤตเนี่ย1 ต่อ 2พอจะไหวนะครับผสมไปแล้วประมาณขวดเล็กๆ
ได้ครับอาจารย์ได้ครับเพราะว่าร่างกายดูนะฮะดูที่ร่างกายเราด้วยการ เสื่อมของสภาพร่างกายหรือการสึกหรอของร่างกายเราจะดูรู้เลยนะฮะผู้บริโภคแต่ละท่านเนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากันหรือเห็นโครงสร้างเนาะคือให้ตัวเราพิจารณาดูว่าเฮ้ย ปรับจากน้อยไปมากก่อนจะมิก3ตัวก็ได้นะครับให้รวมกันหรือ2ตัวก็ได้หรือตัวเดียวเราไม่ได้บังคับตรงนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่าตัวเราจะชอบแบบไหนจากน้อยๆก่อนให้ปรับสมดุลก่อนนะครับเช้าเย็น เช้าเย็นก่อนอาหารเท่านั้น นะครับและการน้ำเนี่ยเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาเท่านั้นครับผม
ครับผมรวมกันแล้วจาก เมื่อผสมกันแล้วก็ ทานเริ่มจาก5 ซีซีเช้าเย็น สูงสุดเนี่ยวันละ ไม่เกิน30 ซีซีพอดีไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
แล้วแต่
ถูกต้องครับถูกต้องระยะแรกเนี่ยระยะแรกการดื่มหรือการบริโภคเนี่ยอาจจะน้อยไปมากเนาะเช้าเย็นอาจจะ5
ครับ
ซีซี 3ตัวเป็น15 ซีซีพอเราปรับโครงสร้างสมดุลเสร็จแล้วพอร่างกายเราได้รู้แล้วอ๋อพลังงานเรามีแล้วเราค่อยๆเพิ่มเป็น20หรือ15 15ก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์ชวนดีนะเสียงท่านใสมากเลยนะคะแล้วก็หน้าตาท่านก็ยังหนุ่มอยู่นะคะแต่ในภาพเนาะ